ทำงานพี่ณวัฒน์
ใช่ค่ะอยู่กับพี่ณวัฒน์เลยค่ะ
ครับกี่ปีแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำมากับพี่ณวัฒน์มา3 ปี แต่ว่าอยู่ในออนไลน์มาทั้งหมด
3 ปี
14 ปีด้วยกันค่ะ
โอ้โ
โอ
โอ้
ห
้
เริ่มแรกเลยตอนนั้นที่มาอยู่ออนไลน์มาทำออนไลน์ค่ะเริ่มจาก
เออ
ค่ะ
อะไรอะคะ
ก็มันคือความบูลลี่ด้วยนี่แหละค่ะ
อะไรอะคะ
ก็เหมือนประมาณว่าเวลาเราไปสมัครงาน
ค่ะ
ค่ะ ก็ถูกการแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ยอมรับ รับไม่ได้
ครับ
มือเป็นแบบนี้ขาคอดอะไรเงี้ยค่ะขาก็จะแบบพิการด้วยอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่
อืม
อ๋อ
รับ
เดี๋ยวก่อนนะคือนั่งอยู่ตั้งนานอ่ะแล้วก็มาบอกว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่คือยังไม่เห็นอะไร
ใช่ไม่
ครับ
ใด
เห็น
ทุกอย่างดูปกติเลย
ค่ะแต่ว่าพอเรามีความสามารถหรือว่าเราทำอะไรได้ดีเงี้ยค่ะเรามีหน้าตาที่แบบว่าผิวพรรณที่แบบดูขาว
เนอะ
ๆจุดเด่นของเรา
ดูสะอาดสะอาด สวยอะไรอย่างนี้ต้องใช่ค่ะต้องมีหนึ่งความมั่นใจพอเรา
จุดแข็งยุทธศาสตร์
อืม
มั่นใจรู้สึกว่าถ้าเราไม่สู้นะตอนเนี้ย ตายแน่นอนเราไม่อยากไปเป็นภาระของใครก็เลยหันเหมาทำออนไลน์
อ
ค่ะ
เออนะฮะ
ืม
เราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างครับกับการที่จะแบบเป็นแม่ค้าออนไลน์
ก็ข้อหนึ่งเลยนะคะการที่จะเริ่มเอาออนไลน์นะอย่างหนึ่งเลย ห้ามห่วง Facebook คนส่วนใหญ่อยากทำ ห่วง Facebook ที่นี้คือไม่อยากโพสต์ขาย
คือโชว์ไปเลยอย่ากักถูกไหม
อย่ากักค่ะ
คืออย่ามากักว่าแบบเอ้ยวันนี้แบบฉันจะแบบมาทางแบบทางนี้คือให้มันชัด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 ๆเออ
ชัดเจนว่าจุดประสงค์เราต้องการแบบนี้ขายคือขายไม่ต้องแบบ
อืม อ่ะ
อารัมภบทไม่ต้องเลยค่ะณตอนนี้คือขายเลยใช่
ก็คือขายคือขายเลย
แล้วเวลาเราขายแต่ละทีสมมติไลฟ์แต่ละทีมันต้องใช้เวลานานไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่ามันมีสองแบบค่ะถ้าเน้นขายแบบว่าราคาปลีก เราก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ60ถึง4 60ถึงชั่วโมงครึ่งในประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ารับตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
มีเทคนิคนะมันคือการเร่งรีบมีการจำนวนน้อยเราก็ใช้เวลาสัก40นาทีพอ
อืม อ่ะการขายของออนไลน์นี่เราขาย
โอ้
ค่ะ
ช่องทางไหนได้บ้างครับ
คือโดยปกตินะคะจริงๆมีหลายช่องทางในยุคปัจจุบันตอนนี้แต่ถ้าที่ได้เงินเยอะที่สุดแล้วคนเล่นมากที่สุดก็ผ่านไม่พ้นผ่าน Facebook เลยค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
Facebook
ฮะ
เพจอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ทำไงให้
อันนี้ได้เงิน
ฮะ
คนตามเยอะๆคะ
ดี ค่ะ
ทำไงให้คนตามเยอะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ง่ายๆเลย มีให้แชร์ด้วยมีของสัมมนาคุณด้วยมี
ๆอ๋อ
ค่ะ
ให้อะไรเงี้ยหรือซื้อมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ค่ะ
คนก็จะแบบติดตามเราแล้วข้อหนึ่งนะคะต้องจริงใจกับลูกค้า
อ่ะจริงเนอะ
อืม
เหมือนเขาเป็นเพื่อนกับเราเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะพอจะบอกได้ไหมว่ารายได้เฉลี่ยต่อเดือนนะครับแม่ค้าออนไลน์ที่
นะ
โอ้จริง
เออ
ขายเก่งๆแบบเนี้ยมันเท่า
แม่
เอาแค่คนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายดีกว่า
ไหร่อะ ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยค่ะหลักหมื่นหลักแสน
โหต่อวัน
ใช่
ต่อ
ต่อวัน
น่ะ
วันนะ
ต่อวันค่ะ
วิตายแล้วเราจะทำงานกันทั้งเท่าไหร่กว่าจะได้
ต่อวัน แล้วคนที่มาทำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคืออายุ50-60แล้วด้วยนะคะที่อยู่
อุ้ยตายแล้วพี่เอกกี้
ในออนไลน์ใช่
ฉันยังไม่ถึง <laughs> เอาไว้
เราใกล้กันแล้วนะ
เข้าสู่เข้าสู่มุ่งสู่
ใกล้ๆก่อน อยู่บ้านแล้วก็ไลฟ์ไปอย่างนี้เนาะ
เฮ้ยแต่จริงๆใช่ค่ะ
แล้วอุปกรณ์ล่ะคะ
อุปกรณ์ง่ายมาก
อุปกรณ์ใด
ค่ะ
อุปกรณ์เนี่ยค่ะมีแค่หนึ่งนิ้ว แล้วก็หนึ่งมือถือแค่นั้นเองค่ะ
อืม
อ่ะ
ๆเออ
นี่คือข้อหนึ่ง
วันนี้ได้ความรู้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะส่งปิงปองไปทำการขาย